แต่ใน TikTok เขาว่าต้นมะขาม มีคดขามว่าซั่นบ่รู้จักดอกว่า ต้นมะขามบ้านอีพ่อหลายหลาย มีแต่ต้นใหญ่ๆสิไปเบิ่งก่อนมื้อนี้ พู้นน่ะ ต้นบักใหญ่เลย เข้าไปเบิ่งกันนะเป็นจั่งใดคดขาม เบิ่งนำกัน เราก็บ่เคยเห็นคือกันบ่เคยรู้ สิมาเบิ่งกัน โอ้ต้นกล้วยไม้ติดไว้พร้อม จั่งใด ใส่มั่งดู เอ้า แม่นบ่นี่ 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 นั่นนั่นมีอีหลีตั่วนั่น โอ้ อันนี้ก็แม่นบ่นี่ มันเป็นหน่อขึ้นมานี่ โอ้ สิแม่นเดะเนาะ โอ้ ได้แล้วอันหนึ่งบัดตานี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิมาแกะเอา เดี๋ยวเด้อหาเบิ่งหม้องอื่นก่อนเด้อ